คุณผู้ชมตอนนี้ค่าฝุ่นยังสูงนะครับ เมื่อเช้านี้เราวัดกันนะครับว่า สิบสอง จังหวัดของไทยอยู่ในระดับสีแดง และมีผลต่อสุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนคนไทย เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับ องค์การมหาชนหรือว่า GISTDA เนี่ยเขาร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กรมควบคุมมลพิษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ติดสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบรายชั่วโมง ด้วยข้อมูลจากดาวเทียมครับ ผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่น เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาพบนะครับ สิบสอง จังหวัดของประเทศเนี่ยมีค่าฝุ่นเกินเกณฑ์มาตรฐานในระดับสีแดง ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจ ก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก นครพนม เชียงราย แพร่ น่าน พะเยา สุโขทัย มุกดาหาร ก็คือไล่ step level ลงมานะครับ ในขณะที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดก็มีค่าที่เกินมาตรฐานในระดับสีส้มครับ ที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพและก็ระบบทางเดินหายใจ แอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะครับ ยังคาดการณ์บอกว่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอีก สาม ชั่วโมงข้างหน้า พบว่าหลายพื้นที่ครับจะมีคุณภาพอากาศที่ยังคงเริ่มมีผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะโซนภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ก็แนะนำฮะประชาชนก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะฮะตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจตามมาได้นะฮะโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจอันนี้สำคัญเลยนะครับก็คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูล พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแบบรายชั่วโมงเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะครับ